ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สี่ราศีมีข่าวดี โชคลาภมารอ ดวงสุดเฮงสี่ราศีจะมีข่าวดี แถมยังมีโชคลาภเข้ามารอ หลายคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับอาจารย์คฑาชินบัญชร นักโหราศาสตร์ชื่อดัง ล่าสุดได้เปิดดวงสี่ราศีข่าวดีกำลังจะมา จะมีโชคลาภให้สมหวัง ส่วนจะเป็นราศีของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ชาวราศีมังกร เก่งรอบด้าน ทำให้มีคนมาห้อมล้อมขอคำปรึกษา การงานขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ ได้เพื่อนซี้คอยช่วยเหลือทำงานสบาย กำลังเป็นที่จับตามองของผู้ใหญ่ในการโปรโมชั่น จึงไม่แปลก ถ้าจะได้รับข่าวดีในเร็ววัน การเงินหมุนคล่องไร้เรื่องขุ่นเคืองใจ ถึงแม้จะขี้สงสารไปบ้าง แต่ผลตอบแทนที่ได้รับก็น่าชื่นใจ มีดวงได้รายรับจากงานเสริมเพิ่ม ความรักค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบร้อน เข้าทำนองศึกษาดูใจกันก่อน คนโสดกำลังเสน่ห์แรง มีคนมารุมจีบ ลังเล ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสิน ส่วนคนมีแฟนแล้วรักกันหวานชื่น คนรักพูดจาหวาน คอยเป็นกำลังใจที่ดีให้กันค่ะ 2. ชาวราศีกุม ให้เวลาพักผ่อน ผ่อนคลายตัวเอง การงานความขยันขันแข็งที่ผ่านมา จะช่วยส่งเสริมให้คุณประสบผลสำเร็จ ช่วงปลาย หัดเข้าทางผู้ใหญ่บ้างก็ดี มีดวงคนอุปถัมภ์ค้ำชู หากกำลังมองหางานใหม่จะมีข่าวดีค่ะ คนตกงานไม่ไร้ที่พึ่งอีกต่อไป การเงินเป็นเวลาที่คุณกำลังคิดอ่านเรื่องลงทุน ช่วงต้นมีดวงเอาเงินไปลงทุน หรือซื้อของที่อยากได้ ช่วงปลายมีลาภจากคนอายุมากกว่า ความรักต้องเสมอต้นเสมอปลาย ส่วนคนโสดสนิทมีแนวโน้มได้คู่ควงเป็นคนอายุมากกว่า ส่วนคนที่มีแฟนแล้วเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น มีการซื้อของขวัญของกำนัลให้กันและกันค่ะ 3. ชาวราศีกรกฎ ช่วงต้น หากมีโอกาสดีให้คว้าไว้ก่อน ช่วงปลายไม่ค่อยมีจังหวะ การงานขยันขันแข็ง ได้ผลตอบแทนคุ้มค่า มีดวงปรับเปลี่ยนตำแหน่งสูงขึ้น หรือได้รับความไว้วางใจมากขึ้น หากใครกำลังมองหางานใหม่ จะมีข่าวดี การเงินรั่วไหลอย่างรวดเร็ว มีดวงทำของหาย สูญเสียของมีค่า จะไปไหนทำอะไรต้องรอบคอบ ความรัก คนโสดไม่ค่อยมีโชคด้านนี้ คงเป็นเพียงรักข้างเดียว มีดวงอกหักรักคุด ส่วนคนมีแฟนแล้ว แนะนำให้ชวนกันไปเที่ยวพักผ่อน ให้เวลากันและกันมากขึ้น ก่อนที่มือที่3จะเข้ามาแทรกแซงค่ะ 4. ชาวราศีตุล เจอพลังลบเยอะทำให้เครียด ให้มองหาอนาคตแล้วเริ่มใหม่ ทุกอย่างเริ่มต้นได้ การงานช่วงต้นไม่ค่อยดี หยิบจับอะไรผิดพลาดอยู่เสมอ อย่าใช้หรือไหว้วานใคร เพราะคุณจะผิดหวังและเสียความรู้สึก แนะนำให้ลงมือทำเองดีที่สุด ช่วงปลายจะได้รับข่าวดีจากครอบครัวคนสนิท การเงินตั้งอกตั้งใจในการหาเงินดี แต่มักมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆมาขัดจังหวะ ขอให้พยายามต่อไป ช่วงปลายมีลาภจากคนอายุน้อยกว่า ความรักช่วงต้นร้าย ช่วงปลายดี กำลังเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป อย่าไปคิดมาก คนโสด หากรักใครชอบใครต้องรู้ก่อน มีแววได้คู่ควงอายุน้อยกว่าค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ